ตีก่อน
ครับอยู่อยู่อยู่ที่การ
อ่ะเดี๋ยวมารู้ตีแล้วอ๋อ
เก้ายี่สิบสี่
มือมือมือ
โอเคโอเค
มือมือมือไปยังระวังหมื่นเองอันนี้ไม่เห็น
แวนตี
มันจะตีอยู่ที่อยู่ที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ไม่ป้องกันครับเข้าเลย
เช็คคีแวน
ครับ
พลังไหน
พลังนี่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เช็คดอ
ครับผมมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพลังไหน
พลังเป็นข้างล่าง
ข้างล่างเป็นยี่สิบ
ข้างล่าง
พลัง
เก้าสอง damage นะครับใบที่หนึ่งไม่มีนะครับ
พลังสองหมื่น
シミはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してって。
สวัสดีครับพบกับช่อง ที อาร์ Channel ครับผมโดยวันนี้จะเป็นทางด้านของ ที อาร์ Tournament Season ที่สองครับผมจะเป็นทางด้านของคู่แรกเหมือนที่เราพูดกันไปแล้วจะเป็นโกพาลาดินปะทะกับทางด้านของมูราคุโมะครับผมแล้วก็คลิปนี้ครับขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Monitor Card Shop ด้วยผมแล้วก็ Monitor ตอนนี้ วี ซี พี ศูนย์เจ็ด เปิด Pre-order แล้วครับผมแล้วก็ วี อี บี สิบเอ็ด นะครับผมเป็นทางด้านของอ่าเงือกครับผมตอนนี้เขาเปิด Pre-order แล้วก็ มารับชมกันนะครับผมว่าแคนวันนี้ใครจะชนะครับผม
ซึ่งคลิปนี้จะมีเขา
เรา
มาครับมาครับมาครับ
อ่าสำหรับเริ่มก่อนก็จะเป็นฟอย อันฟอยจะเริ่มก่อน อ่าเดี๋ยวนั้นนะ
ฟอยฟอยฟอยเริ่มก่อนใช่ไหม
ฟอยเริ่มก่อนฟอยเริ่มก่อนครับผม
ฟอยเริ่มก่อน
ฟอยเริ่มก่อนใช่ไหม
แล้วใครจะจับก่อนอ่ะ
ก็
ก็
เลือกเลยเลือกเลย
เลือกเลย
อะไรเลือกเลือกเลยผมให้สิทธิ์คุณบีมเลือกก่อน
ปอยเริ่มก่อนนะ
ห้ามจับนะหยิบแล้วไปเลย
ปอย
อ่าฟอยเริ่มก่อน
ฟอยครับผม
บีมเริ่มก่อน
โอเค
อันนี้อันนี้
ไออันฟอย
ไม่ฟอยวางนี้วางนี้วางนี้จัดอะไรฮะ
วางวางครับผมถูก
มาครับผม มา มาเปิดประเดิมกันคู่แรกครับผม กูตายแล้วไอ้เหี้ยมือเจ็บ โดยวันนี้จะมีทางด้านของกรรมการครับผมเป็นทางด้านของแอดมินฮาร์ตี้ครับผม
ส่วนผมเป็นผู้ช่วยกรรมการซึ่งเป็นแอดมินเอกครับผม
มา เพราะว่าหลังๆเริ่ม
หลังๆเริ่มแล้ว
ผิดผิด
เริ่มเริ่มผิดกันบ่อย
ผิดบ่อยแล้วครับผม แต่ซึ่งอันนี้ก็ห้ามผิดนะ
อ่า เดี๋ยวเอกกี้วัดชมจะคอยแจกทิกไอ้นั่นบอกพลังให้แท่ง
เรียกเขาเขา
แท่งบอกพลัง
เรียกเคาน์เตอร์
แท่งมหัศจรรย์
เฮ้ย
เอาละครับเดี๋ยวเรา
แทงมาสัญญานี่
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
เชิญครับ แต่หน้าแวนการ์ดครับผมตุ้มมาเชิญ
ไอ้ดม
เทิร์นจั่ว
ฝึกกู
yes
คร
เออัเอา
บมาผมเกียร์ซิดเลยครับผม
จ่ายเกียร์ซีดครับผม
อืม
มียังได้ของสามนะครับผมสามสอง
บายตัวอะไรครับ
สามสองศูนย์เท่ากับชิวเขามีอยู่ที่สามหมื่นโอเค
อืม
จะบายตัวไหนครับผม
อืม
ซึ่งกฎการ เกียร์ซีดนี่ก็ติดตามที่เพจไทยวันการขับเอาเองนะครับผม ก็เราจะไม่อธิบายมาก
คนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ผมผิด
อืม
อืม
เลย
ใช่ครับผม
จั่วครับ skill ตัวเริ่ม
จั่วผ่านเลย
อ่านเนาะ ก็เดินจั่วการ์ดครับ ride เป็นคนนี้ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ quick shield แต่แดน
เป็นกฎใหม่แล้วนะผม
ใช่ใช้กฎใหม่นะครับผม โอเค battle เลยประธาน vanguard ครับ
เข้าเลย
เช็คครับผมแถวหน้าบวกหมื่นครับผ่านเลย
อืม
เอาละมาละ
ไลท์เป็น
โยมารุโอ
เนโอมารุ
คอ
ไอ้ยา
โยมารุ
โอ้
เก้าพันแวน
ห้าบาท
อืมเก้าพัน
ไม่ป้องกันครับ
ไม่มีทิกเกอร์
บอลเอเซลครับก็เทิร์นโจการ์ด
อ่ะ
ไลท์ครับ วันเดอร์เอเซล คอครับโคเวลสกิลวันเดอร์เอเซลครับโซบาร์หนึ่ง โดดครับผมเป็นทางด้านของ
รอนเอเซล
บรอนเอเซลนัท
อืม
สั่นไหมครับ ได้ทางด้านของ Excel ทู ได้เทิร์นนี้ลบหนึ่งจบการ์ดหนึ่งใบจาก Excel ทู สกิลบนมือเปิดเลยไม่รอแล้ว Excel ทู เท่ากับได้เช็คสองไดจนหนึ่ง สวยครับ เราจะรีบนะผมเทิร์นนี้ เราจะรีบลงละเพราะว่าเราต้องกดดันฝั่งตรงข้ามนะครับ คอนี่สกิลครับผมเราจะโดดสวยๆเป็น trigger ครับผมแล้วก็ call ไปด้านหลังมือจะเหลือสี่ใช้เป็นหกนะครับผม Battle Phase ครับผมผมจะเอาทางด้านของตัวนี้ตีก่อน ขอห้าบาท
ห้าบาท
สิบสี่ครับขอหมื่น
หมื่นหนึ่ง
ยี่สิบ vanguard
แวนไปเลย
first check ไปที่หนึ่ง บอลเอเซลครับเกตหนึ่งครับ
หนึ่งแดม
ผ่านเลยฮะ
มันน่าสบายจริงๆอะ
หนึ่ง
มาแล้วครับ
ไลท์
รู้ว่า
ยูงะอ่า Excel ทูจัว
เอาละครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ครับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของแอดมินบีม
ถั่วลงครับผม
ทัวร์ลง
แต่เวลา
แต่แต่ว่ารอบนี้ไม่น่าพลาดนะเพราะว่ามีเพราะว่ามีทุกเกมที่เลือกเลย
ตอนนี้ไม่น่าพลาด
ซึ่งคลิปที่แล้วที่เล่นเป็นเอ่อเพลมูกับโมโลโคโมนี่ก็ขอโทษด้วยนะครับผม
อืม
เออขอโทษไปหลายรอบแล้ว
ก็ขอโทษอีกรอบนะครับผม
อืม
คอ
อ่าเมลโอมาแล้ว
ครับผม
เคาน์เตอร์บาร์เทคยูงะ
ครับผม ครับผม
เลือกเกรดอะไรดีคุณบีม
เลือกเป็น
เอ้ยกรรมการกรรมกรรมการนิดนึงกรรมการ
หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะเลือกเลยเอาเกมมา
กรรมการนิดนึงนะกรรมการ
ฮะ
กรรมการนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ทำไม
เฮียคิว
ว้าวเฮียกี่วะ
เป็นเฮียกิโว เฮียกิโว
อืม
นี่เป็น เอส พี ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
กลัวเฉย
เปลี่ยนชื่อทุกตัวเหมือนแวน
โอเค
ๆอ่า
เชิญครับ
เฮ้ยเขาจะเล่นแต่เธอนี้เลยเหรอเนี่ยเฮกิโวมาแล้ว
เขาจะเปิดแล้วว่ะเขาจะเปิดแล้วว่ะเขาอยากให้เรเบนแฮร์ตีสองคีว่ะ
อืม
ครับผม
เทคเฮกิโวเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
เฮ้ย
เอาแล้วว่ะ
เอาวะ
ทิ้งด้วยทิ้งด้วย
ทิ้งหนึ่ง
รีบจัดๆเลย
ทิ้ง
หาเฮียกี่บก
แต่ที่กิวตัวที่ลงมามันจะไม่ได้พลัง
เชิญครับบกหมื่นบกหมื่นบกหมื่นกรรมการลุย
เอาบวกมือที่แวน
ทุกตัวดิไม่เหรอมึงบวกห้าตัวไม่เหรอเออ
เออมันต้องบอกทุกตัวเลย
บวกทุกตัวแต่แต่ที่กิวตัวที่ลงมามันจะไม่บวกหมื่น
อืม
ก็มึงไม่วางเหรอพ่อ
ก็ไม่วางอ่ะ
เออ
เออมีที่ไหนแล้วมันบางอันมันก็ไม่ถึงหมื่นเนี่ย
มีมีแค่สามอันนะนี่
อ่ะ
มีแค่สามอันที่ถึงหมื่นอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็แทนแถวหน้าไปนี้ก็แถวหลัง
อืม
อ่ะอันนี้ อ่ะหมื่น อ่ะอันนี้สมมติเป็นหมื่นแล้วกัน
ไม่ต้อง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 ไม่
ไม่ต้องก็ได้
เขินเลย
ต้องไม่ได้
อืม
แต่เธอจริง
เชิญครับพี่
มือเหลือสอง
อ่ะ
ครับผมเซเว่นสี่
แพทเทิร์น
เตรียมห้าพันต่อเลย
ตี
คุณลุงจะทำอะไร
สิบ
โซบาร์หนึ่ง
ยี่สิบสี่ป่ะ
อ่าพันหนึ่ง
อืม
ห้าพัน
เป็นยี่สิบสี่เนาะ
อืม
ถูกนะ ยี่สิบเจ็ด
อืม
อืมโอเค
อ่ะแล้วเอาดาวไหนตีก่อน
ครับอยู่อยู่อยู่ที่การ
อ่ะเดี๋ยวมารู้ตีแล้วออกออก
เก้ายี่สิบสี่
มีมีบวกหมื่น
แวนเจอโอเคเข้า
หมื่นหมื่นหมื่นหมดยังระวังหมื่นนี้อันนี้ไม่เห็น
แวนตี
มันจะตีอยู่ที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 ่สอง
ยี่สิบสอง ไม่ป้องกันครับเข้าเลย
เช็คคีแวน
ครับ
พลังไหน
พลังนี่
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เช็คดอ
ครับผมมาแล้วว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพลังไหน
พลังเป็นข้างล่าง
ข้างล่างเป็นยี่สิบ
พลังข้างล่าง
ข้าง
เก้าสอง damage นะครับใบที่หนึ่งไม่มี
ข้างสองหมื่น
อืม
นะครับใบที่สองไม่มีครับ
แล้วก็
อันนี้ยี่สิบสอง
แล้วก็เมลเมลมารู้มันจะบอกให้ตัวนี้ห้าพันด้วย
สอง
ครับผม
แล้วก็นี่ห้าพันใช่ไหม
ครับ
อืม
อ่า
หมดหมดยัง
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
ยี่สิบสอง
ไม่มีกิจการ
ยี่สิบสองอันนี้อันนี้บวกห้าพันห้าพันยี่สิบสองขอหมื่นห้าหมื่นห้ายี่สิบเจ็ดมือเหลือสี่
ยี่สิบเก้าอันนี้บวกห้าพันโอเค
สามสี่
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 รับครับ
อ่าแล้วก็นี่บวกอีกห้าพันเพราะว่าเมลโอมารุ
ยี่สิบสอง
รับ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 การไม่พอ
โอเค ผ่านเลย
มือเหลือ
ดีฮะชื่อ
ดีด้วย
ห้าใบ
เอ็กเซล ทูครับจบการหนึ่งใบ อืม
เดี๋ยวคอมโบรถแห่ไหม
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับ
สกิลของใครครับผม
คาเฮดินครับทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบทิ้งบอลเอเซลครับเปิดสาม โดดลงมาหนึ่งใบครับโดดเป็นทางด้านของ สักครู่ อืม น่าจะไม่ทัน อืมน่าจะไม่ทันแหละใช่น่าจะไม่ทัน พอนี่ครับ
คงไม่ทันสงกรานต์
แล้วก็สลับ
เออ ถามทาง
อ่ะกูรอเลย ไอเลเวนแฮร์มันอะ
รอรอได้ผม คือ
ตัดไหม
แหวกกันคนละครึ่งครับผม
อืมอืม
เลเวนแฮร์
skill ครับผมเมื่อลงสนามครับ counter blast บวกหมื่น
ไป
ตัวไหนตัวของนี่กาเลตใช่ไหม
อ่า
ใช่
เอาครับผมกาเลตบวก
เอาเลย
มือเหลือสามครับ
หมื่น
Battle Phase
อืมอาการเป็นไง
เลเวนแฮร์ skill ครับถ้าใน soul มีบอลเอเซล
เอาไป
บวกหมื่นห้า
counter blast หนึ่งเมื่อตีบวกหมื่นห้า
ห้าห้ามพีจี
vanguard ครับสามสิบห้าสองขี
สองขีเข้าเลย
สามสิบสามห้า
มาที่หนึ่งครับเช็คบอร์ดที่สองบอร์ด
คีเปล่า
สองขี
หนึ่ง
หนึ่งไม่มีแดดไอ้ยไม่มีฮิวฮิวไม่ได้
คิวเบอร์ได้
ยิงไม่ได้พลังไหนอะ
โอเคพลังให้แวน
พลังไหนครับ
อ่า counter blast หนึ่งเลยไม่รอแล้วเข้า
อ่านี่เลย
soul จวนหนึ่ง
ปัทวัตีไปแล้ว
ใช่
โดดลงมาหนึ่ง soul blast
สามพัน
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 counter charge บวกสามพัน
อืม
เนี่ยสามพัน
battle ต่อเลยครับ
ยี่สิบ
หมื่นหมื่นห้าโอเค
เดี๋ยวมารู้
แป๊บหนึ่ง อ่ะไปเลย
สิบสี่ ตีฮิกิวก
อืม อืม
ไอ้ยา
พีคิววอยี่
สิบห้าขอห้าพัน
สิบห้าใช่ใช่
หมื่นห้า
ยี่สิบเจ็ดข้างผ่านเลยขอสองหมื่น
พีจี
เอ้ย
ผ่านครับ ผ่านเลยผ่านเลย
เอาละ
มือละห้า
เอาละ
เนาแล้วครับผม
เอาละ เห็นผมเห็นภาพแล้ว
มาเทิร์นจั่ว
ผมเห็นนิมิตแล้วครับผม
ผมเห็นภาพแล้ว
มือห้า
ใช่แล้ว
ผมเห็นภาพแล้ว
อืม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 
ขึ้นอยู่กับ ตานี้แล้วล่ะ
อืมแป๊บหนึ่งคิดก่อน
ไม่เป็นไรครับฮิวยังไม่ออกเลยครับเทอร์นี้
อืม
จริงฮิวยังไม่ออกเลย
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็ไม่ออก
ใช่
ไป
โอ้โห
<laughs> มันมันก็ไม่ออกแล้วอันเนี้ย
ตัวอือหือ
เจอท่านหัวหน้าโซโบไล เจอเจอรุ่นเจอรุ่นพี่เฮียวกะครับผม
ครับผมมา
อืม
กรรมการเงียบๆนะครับกรรมการ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับผม
โอเค
ปิดไม่ได้
อืม
เจอกะ
โซบาร์
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
ไม่เจอฮะบอกบอกว่าไม่เจอแล้ว
อันนี้จะลบหมื่นแล้วผม
ไม่เจอแล้ว
ลบลบห้าพัน
ไอ้ลบลบห้าพัน
ตัวไหนมั่ง
ลบห้าพัน
ลบห้าพัน
ลบลบตัวไหนมั่งห้าพันครับ
แวนละหนึ่ง
อืมแวนแล้วก็
เดี๋ยว
เกรดสองไหม
โอเค
งั้นงั้นขออันนี้เป็นลบห้าพันแล้วกัน
โอเค
ลบห้าพันแบบกลับหัว
ต่อเลยกดเท
อืม
ที่เหลือก็เป็นเจ็ดพัน
คแวน เคาน์เตอร์บาร์แวน
ตัวไหนมั่งนะ
เกรดสองเกรดสองเกรดสามอันนี้เทคอะไรครับ
เทคแวน
โอเค สามตัวพอดี
อันนี้ขอขอขอใช้ลบแล้วขอใช้บวกเป็นกลับหัวใช้แทนลบนะครับผมเพราะเพราะเราไม่มีลบ
อืม ตอนนี้มีทุกเกตอีกแล้ว
แป๊บหนึ่ง โอเคไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ห่าเอ้ยทิกโกไม่ออกเลยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ชิรายุกิ
ว้าว
อืม
ส่งไม่พอ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อืมเคาน์เตอร์บาร์เฮกิโวทิ้งมือหนึ่ง
หายให้กี่โวลใช่ไหม
เอ้ย
ไม่หาไม่หา
ไม่หาไม่หา
อันนี้คือ
ไม่หา
เทคไหน
ก็คือบวกบวกแค่หมื่นไง
อ๋อบอกแค่หมื่น
บอกแค่หมื่น
อืม
ตัวที่ชื่อเหมือนยกเว้นเอ้ยตัวนี้เหมือนด้วย
ตัวนี้ตัวนี้เป็นเฮียวงะด้วย
เป็นเป็นเฮลงะ
อืม
ถ้าเกิดตัวนี้ตัวไหนถ้าเกิดตัวไหนไม่เห็นมั้งหรือเห็น
แล้ว
เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย
ทุกตัวเห็นหมดเลย
ทุกตัว
โอเค
ทุกตัวทุกตัวบอกหมื่น
เห็นหมดเลย
บวกมือหมดเลย
เอาละ
เอาโลกเลยเลือกเลยเจอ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 ทุกตัวบอกหมื่น
โลกละโลกละโลกละ
เทคเทคคิกก็วอล์กทำอะไรได้ครับผมลืมละ
ก็คือบาสหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบหาเฮกิโวไม่เกินหนึ่งใบซึ่ง
ทิ้งมือหนึ่ง
เชิญ
ไม่ไม่ต้องเลือกก็ได้แล้วก็ทุก
เออหาหาไม่เกินคือไม่ต้องเลือกกันแล้วผม
อืม
เทคแวนโซบัสหนึ่ง
เพราะมันไม่ได้บังคับว่าหาไม่เกิน
ครับ
โซบัสเกตสามเด้งทุกตัวที่ชื่อเหมือน
ไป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 กลับกลับกลับ
กี่ใบนะหมดเลยเหรอ
ทุกใบ
ทุกตัว
ทุกใบ
ที่ชื่อเหมือน
อ่าแต่แวนก็ยังลบห้าพันอยู่
อืม
อืม
กับเขาใต้กล่องใช่ไหม
ใช่
ไอ้ก่อนแล้วก็สับเลย
แล้วก็สับ
สับด้วย
สับด้วย
แทนโอเคกูรอ
เป็นเป็นกลายเป็นนั้นไปแล้วครับผม
เออ
เกือบแล้วเฮ้ย อยากเล่นต่อวะ
อยาก
อยากเล่นต่อวะเพื่อนนะ
อยู่ดีกูไม่ได้ก็มาได้แค่นี้เฉยเลยว่ะ
หนึ่ง
จู่ๆโกโกว่าตกรอบแรกเฉยเลยครับผม
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้กี่ใบนะ
เมื่อเมื่อกี้หกใบ
หกใบป่ะ โอ้โห
โอ้โหกูกะ
โอ้ย
อืม
เอ้ย
อ่า
อ่า
ใบนี้แน่นอนเชิญ
มา แบทเทิล
อ้าวอาแดม
อืม
อาแดมนี่
แล้วไงอ่ะกูกะไม่พอนี่ ทิ้งไม่ออกเลย
อาแดม
นี่เป็น
โชคชะตา
นี้
ไม่มีหรอกเธอเนี้ย กูรอดได้นะกู
ฮิวใบเดียวรอดอย่างที่มึงเคยพูดไว้ไง
หนึ่งเก้า
หิวหิวหิวรอดหมดเลยเออ
ยี่สิบสอง
อ่า
ยี่สิบสอง
สิบเก้ายี่สิบสอง
อืม ยี่สิบสอง
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
งงเปล่าเดี๋ยวบวกห้าพันให้
ไม่งงไม่งงไม่งง
ยืนแค่เจ็ดพันนะ
ผมอะนะ
ปล่อย
มาถึงขนาดนี้ละเข้าไม่กล้า
แต่คีกี่ใบนี้คีเอาแวนคีแวนพลังล่าง
เออ
ไม่มีทิกเกอร์ ฮิวสองใบสิ
ก็จบเลยพี่เดียว
โทษทีโทษทีคีแปดว่ะโทษทีโทษทีกูใส่คีแปดไม่ตรงไม่ใส่ขวาอะไรทั้งนั้นน่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเป็นทางด้านของ มูราคุโมทินะโกพาราดินไป
ไม่ลูกรัก
ก็เข้ารอบก็เข้ารอบแรกของ
อ่า
ก็ไปเจอ
เข้ารอบแรก
อ่าไปเจอ
เข้ารอบแรกครับผม
เจอทางด้านของ
ตัวตัวต่อคู่ต่อไปจะเป็นดาร์กับชาโด
ซึ่งแค่สองแข่งนี้ใครชนะก็ต้องไปเจอกับมุหลาครับผม
ใช่แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเราพูดกันไปแล้วนะครับผมต้นคลิป
ใช่แล้ว
โอเคนะครับ
รีบเลยนะรีบเลยนะ
รีบรีบรีบ
โอเค
これは君の人生。それは答え。